เจอหรือยังเก้เจอหรือยัง เอาคุณแม่ก็ถามไปสิ น่าจะใช่แล้วล่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรานะคะอยู่ที่สวนสัตว์เขาเขียวเขาสวนกลาง เฮ้ย ไอติมหมูเด้ง
สวนสัตว์เปิดนะลูกนะเราขับรถเข้าได้
เออสวนสัตว์เปิดเขาสวนกวางนะคะทุกคน
เขาเขีย
เขา
อ๋อ
ว
เรานะคะก็จะไปเยี่ยมชมสัตว์ต่างๆที่อยู่ในสวนสัตว์เหล่านี้กันนะคะ แต่แม่บุ๋มนะคะอยากเจอหมูเด้งมากเลยค่ะ
ใช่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 แล้ว
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปรอดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไง แต่พ่อบอกว่าเดี๋ยวเราให้ขับรถไปก่อนนะคะ แล้วก็โซนเขียวแล้วก็ชนชนโซน
นี่ค่ะนี่ นี่ค่ะอ่ะ
อ่ะ
อืม
นี่นะคะเขาก็จะให้เป็นใบแผนที่มานะคะ ซึ่งชน ซึ่งสีชมพูนะคะก็คือให้ขับรถกอล์ฟเอง เอ้ยเอ้ยให้ขับรถกอล์ฟหรือไม่งั้นก็ขับรถด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติเป็นโซนสีเขียวนะคะ
อันนี้โซนชมพูอะแม่
พี สามอ๋อโซนชมพู
ก็ สามารถนั่งรถกอล์ฟไปเลยนะคะทุก
ชมพูได้ใช่ไหม
ค่ะเขาบอกว่ารถ
คน นี้นะคะ
โซนชมพู
เรานะคะก็กำลัง ขับรถไปค่ะ เราเป็นมือใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ everybody มีพันธุ์ไทยด้วยนะ ตอนนี้นะคะ พวกเรานะคะได้เป็นมือใหม่นะคะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันมาตรงไหนนะคะ ส่วนพ่อมก็กกกอะไรก็ไม่รู้ของพ่ออมค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนเรานะคะได้อยู่ที่พิงโซนค่ะ
ตอนนี้มันเป็น adventure แล้วนะแม่ อันนี้วัวแดงแก สวยมาก
ว้าว
ว้าว
เนี่ยคือกลุ่มวัวแดงนะ
โอ๊ะ เลือกถ่ายสิลูก
สวยสวย
ตัวนี้นะคะนี่จะเป็นกลุ่มบัวแดงนะคะทุกคน
เขาห้ามเข้าไป
วัวแดง
ใกล้ๆเขาเนี่ยเดี๋ยวพ่อ
วิตามุตมี
วัวแด
เดี๋ยวพ่อลงถ่ายรูป
ง
มันดมตูดกันด้วยทุกคน
ไหนวัวแดง
พ่อยังชอบลงตูดลูกเลย
วัวแดงอยู่ตรงนี้
อีเก
ขอโทษถ่ายคลิปอยู่
ห้ามจับสัมผัสสัตว์
อุ้ย บัวแดงกำลัง
อย่าให้มันมีน้ำหมอกน้ำค้างตรงหัวเลนเด้อขอโทษเด้อ
กินแบบมีความสุข
พ่อจะได้เอาภาพไปขายได้ โอ้ตาย เก้ลงได้นะลูก
โอ้ยไม่เป็นไร
กับไอเย็นผสมกัน
นี่คือแมปสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ
ปิดได้เลยนะลูก
ตอนนี้เราเอารถส่วนตัวเข้ามาที่โซนสองก็คือโซนสีชมพูเขาบอกว่าสามารถเอารถส่วนตัวเข้ามาได้ หรือว่าจะใช้รถกอล์ฟของทางสวนสัตว์ก็ได้ แต่ว่าน่าจะมีค่าบริการเพิ่มนะ เราก็เลยใช้รถส่วนตัวเราละกัน ตอนนี้ที่เรามา ดูก็คือจะเป็นวัวแดงนะทุกคนนะ
เออ
เอ้า
อุ้ย มีเออด้วย บัวแดง ว้าว
กระทิงใหญ่
ตอนนี้นะคะทุกคน
ขอลงไปถ่ายหน่อย
เราเจอกระติ๋งค่ะกระติ๋ง
กระทิง
กระติ๋งอ่ะ
มันมีที่กั้นอยู่ไม่ต้องกลัว
นี่
แก้วขอตั้งออกให้หน่อย
อ่ะตอนนี้นะคะแม่เราได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ไปแล้วนะคะทุกคน ส่วนพ่ออำเรานะคะ อยู่ไหนเนี่ย เอ้า ทุกคนพ่อหายอ่ะ อ๋อ พ่อเราอยู่ตรงนู้นนะคะ ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์อีกคนนึง แต่คนนี้นะคะเขาก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์เลยค่ะ ใครก็ได้นะคะช่วยไปกดติดตามแม่เราหน่อยได้ไหมคะทุกคน แม่เราต้องการผู้กดใจผู้กดติดตามเยอะมากเลยค่ะ ส่วนสองส่วนคนนี้นะคะเขานะคะ ก็กำลังจะหาเงินนะคะ แต่ว่าเรียกว่าอะไรขายรูปเพื่อขายนะคะ <coughs> แล้วคือตอนนี้เขาจีบกันค่ะทุกคน แล้วก็นี่ก็ถ่ายรูปแชร์แชร์ไป ยิ้มเออยิ้มเออยิ้มเข้าไป นี่นะคะ ถ่ายถ่ายถ่าย นี่นะคะ แล้วก็มีรถมาอีกคันนะคะทุกคน แล้วคือมีรถมาเยอะมากนะคะ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราได้มาสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะทุกคน ถามอินฟลูเอนเซอร์หน่อย นี่นะคะ ก็จะมีกวาง
อันนี้จะเป็น
กวางเวอร์ชั่นไหนไม่เห็นและ ซูมไม่ได้ ซูมไกลไม่ได้
ไม่เป็นไร ให้ดูให้ดูบ้านเขาให้ดูบ้าน
อยู่ตรงนี้ อันนี้เราอยู่ที่
สมเด็จ
สม
ไม่ใช่อันนั้นกาฬสินธุ์คุณพ่อ อะไรลูกสมอะไรอุตสาห์
สมเด็จ
สมเสร็จ
สมเสร็จ
สมเสร็จเหรอ
สมเสร็จคุณแม่แม่เหลือใช้คำว่าเหลือด้วยคุณแม่ เก้ดูหน้าตาน้อง เก้เนี่ย
เอ้ย
หลังจากที่น้องเขาโด่งดังมาเป็นเกือบปีแล้วทุกคนครับ เราเพิ่งได้มีโอกาสมากันนะครับจาก ช่อง BOKEH TV ครับผมเนี่ยครับใส่เสื้อมาด้วยนะลูกเฮ้ยสิตัวเสื้อสิ
เย้ เสื้อหมีแบร์
นะครับ เรามาที่ สวนสัตว์ เปิดเขาเขียวจังอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ
เดี๋ยวต้องพูดภาษาถิ่นภาคตะวันออกนะจ๊ะ
นี่ไงโอเคครับ
ก็คือไปไปขึ้นตรง
สถานีที่สามนะครับโอเคนะ
นั้นเลยใช่ไหม สิบนาทีโอเค
นี่ครับ โอเคครับไปเลยครับนั่งรอครับ ตรงนี้กว้างสุดเชื่อพ่อ ไปเลย โอเค
เนี่ย แม่แม่ แม่นั่งตรงนี้เลย
ด้านขวาเกาะชะนีนะครับ มีทั้งหมดสี่เกาะนะครับ ชะนีเขาว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ เขาก็เลยสร้างเกาะให้อยู่ครับ ซื้อตั๋วครั้งเดียวนั่งขึ้นลงได้ยันห้าโมงเย็นเลย
อันนี้เขาเรียกว่าหนูยักษ์นะ โอเคคาปิบาร่านะลูกนะ เป็นหนูที่ใหญ่ที่สุดในโลก โอเค ดูสิ <laughs> น่ารักไหม โอ้โห ใหญ่มาก น้ำหนักน่าจะสักห้าร้อยโล กำลังจำศีลอยู่ เจอหรือยังเก้เจอหรือยัง
ไม่รู้ใช่ไหม
เอา คุณแม่ก็ถามไป น่าจะใช่แล้วล่ะ อ้วนโตแล้วอ่ะ หูกระพริบน้ำปุ๊บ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 หูแต่เขาจะกระดิกน้ำเลย เห็นไหมลูก หูเขาจะกระดิกน้ำแป๊บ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 เลย เห็นไหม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 เงียบ